ครับนะครับเข้าสู่ channel ทูเจ ฟาร์มนะครับก็อยู่กับบ่าวจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับก็ห่างหายไปหลายมือนะครับก็ เนื่องจากไปฉีดวัคซีนเราได้พักผ่อนนะครับเดี๋ยว อี พี นี้นะครับเดี๋ยวผมพามาอัปเดตนะครับให้หายคิดถึงกันเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้จะพามาอัปเดตนะครับคอกงัวพ่อลุงโลดนะครับพ่อลุงโลดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปชม
<coughs> เดี๋ยววันนี้มีแนวใดพ่อพ่อ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อมาวันนี้มีแนว
โอ้มันนี้มีมีแม่ลูกครับแม่ลูก
อ้าว วันนี้มี
เป็นงัว งัวลูกแรกครับผมคาโบแพงครับ
แม่ลูกเนาะเออเป็น เป็นงัวแม่ลูกแรกนะครับ
ครับผม
นี่นะครับลูกได้จักเดือนแล้วลูกหุ่นนะครับลูก
ลูกประมาณแปดเดือนครับผม
ลูกแปดเดือนแม่นี่ทับแล้วบ่
แม่ไม่ได้สมเลยครับไม่ได้ทับครับผม
แม่บ่ได้ทับเนาะตัวนี้นี่นะครับเป็น
ยังครับลูกยังกินนมอยู่ครับ
ลูกยังกินนมอยู่
ไล่ไล่ลูกนะ
เออเดี๋ยวนี่นะครับลูกเพิ่นนะครับตัวนี้
ชมมันครับคาโบแพงครับชมอีก
เออตัวนี้ค่าบ่แพงนะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆตัวงัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพามาฟังราคานะครับตัวนี้เป็นไทยบามันเนาะตัวนี้
ครับผม
นี่ไทยบามันนะครับลูกตัวแรกนี่นะครับ
ครับผมลูกตัวแรกเลยครับ
นี่ครับใหญ่ๆสูงๆตัวนี้สูงอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบบวกที่เราครับ
แม่เพิ่นนี่ เออนะครับร้อยสามสิบบวกนะครับ
วัดกันดีๆกัน
นี่นะครับอ่าผ้า
สามสิบไลเสือที่ว่าจัก
ผ้าส้มนะครับนี่นะครับแม่เพิ่นนะครับหน้าตานะครับเป็นงัวไทยบามันเครื่องดำเนาะ
ครับผมเครื่องดำครับผม
นี่ครับ แข้งขานะครับเรียบเรียบคอคือดีสวยนะครับ
ครับผมผมขอรับประกันตัวแนวเลยครับ
นี่ครับรับประกันทุกแนวนะครับนี่ผ้าชมนะครับ นี่นะครับเรียบเรียบนะครับสวยนะครับตัวนี้ก็เรียบหนานะครับเรียบหนานี่นะครับ นี่นะครับเรียบหนาอ่า สวยๆงามๆนะครับหน้าตา
ครับผมว่าลูกแหลกเลยครับ
งัวลูกแรกแม่บ้านได้ทับเนาะ
ย่างอยู่ครับ
นี่นะครับส่วนลูกเพิ่นนะครับนี่ต้นลูกเพิ่นนี่ได้อยู่ดอกร้อยเศร้า
ครับผมน่าจะถึงครับ
นี่ครับนะครับน่าจะถึงร้อยเศร้านะครับเป็น
ยังกินนมอยู่ครับวันนี้ยากินนมกินอะไร
ไทยบามันยังไม่ได้ยานมมาลูกเพิ่น นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมรอบๆตัวนะครับลูกเพิ่นนะครับ
ลูกแดงครับ
แข้งขาลูกแดงเครื่องดำนี่ นะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับ
ครับผม
ลูกตัวแม่นี่นะครับแม่ครับลูกนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาเทียมเทียมกันก่อน <laughs> ลูกเพิ่นคือกินเก่งเถอะเรา
โอ้ยบ่เคยขอหยาซะเดี๋ยว
ซื้อไปนี่สิว่าปานเครื่องตัดหญ้าบ่ซื้อไปก็ได้
โอ้ย
นี่นะครับอ่า
ตั้งหยากับพ่อปาน
นี่นะครับลูกเพิ่นกำลังเล่มๆกินเก่งๆนะครับผู้ใดอยากได้เอาไป เล่มหญ้านะครับมีหญ้าขึ้นหลายๆนะครับนี่เลยนะครับแม่ลูกไทยๆนะครับกินเก่งๆนี่นะครับ หาวๆนะครับลูก สูงร้อยยี่สิบบวกนะนะย่นๆนะครับแข้งขาคอนะครับ นี่ครับดีหมดนะครับนี่ เล่มหญ้าเก่งๆครับรับ
ครับผมรับประกันตำนี้ทุกอย่างครับผม
รับประกันตำหนิสุยางนะครับเดี๋ยวที่ว่า <laughs> เบาโดนไว้โดนตัวนี้พอเปิดราคาไปเท่าไหร่ตัวนี้
บ่แพงครับแม่กับลูกนี่ตั้งราคาไว้ห้าหมื่นหกพันครับผม
ห้าหมื่นหกพันบาทนะครับแม่ลูกราคา
ครับผม ถือคนละสองหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้โหถึงตัวละสองหมื่นราคาสบายกระเป๋าเลยแนวนี้นี่นะครับรับประกันให้ทุกอย่างนะพอเนาะนี่
ครับผม ครับผมตอนนี้สำคัญรับประกันทุกแนวครับผม
ตำนงตำนี้บ่มีนะครับนี่ครับผ้าเบื้องรอบๆนะครับปลอดตำนี้นะครับนี่นะครับ
ครับผมรับประกันทุกแนวเลยครับ ครับผม
นี่ครับแกงขานุ่มซีเต่านะครับแม่เพิ่นก็ได้เดี๋ยวพาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
ครับผม
ลูกเพิ่นก็ นี่ครับลูกเพิ่นโอ้ลูกเพิ่นก็นุ่มซีเต่าคือกันนะครับนี่นะครับนุ่มซีเต่าบ่ขาดบ่เกินนะครับพอเปิดไว้เท่าใดก็เอาทวนราคา
หาหมื่นหกพันบาทต่อรองกันได้ครับผม
เปิดราคาไว้ห้าหมื่นหกพันบาทเนี่ยว่าตื่นนี่ยังระบาดนี่
โอ้ตื่นมาตื่นมา
โอ้ยมาตื่นมากับ นี่นะครับเปิดราคาไว้ห้าหมื่นหกพันบาทนะครับ
ต่อละสองหมื่นกว่าบาทครับราคาย่อมย่อมเลยครับ
อ่าตัวละสองหมื่นกว่าบาท อ่าเดี๋ยวเอาขอเลขโทรพ่อไปก่อนเบอร์โทรพ่อ
ครับผมเอ่อเอ่อหมายเท่าไหร่หรอ
เนี่ย
ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผมเบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
อ่า ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผม
อ่าพ่อลุงโลดเนาะ
ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับผม
เออถืออยู่แล้วอ่านะครับว่าถือก็ว่าเป็นหยังนะครับว่าถือก็จังติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับ
ถือกี่หรอครับ
อ่าเดี๋ยวจะ
จำไม่ได้ละ
เออนะครับที่
มันไม่ได้ใส่ดู <laughs> จำไม่ได้
เออพ่อพ่อลุงโลดบันไม้เจริญนะครับ
ผม
ที่กัดของนะครับก็ตั้งอยู่บันไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัยอำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งมาชมตัวจริงได้นะครับแม่ลูกราคาสบายกระเป๋าหยกเนี่ย <laughs> นี่นะครับ
ตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับ
ตัวละสองหมื่นกว่าบาทนะครับนี่นะครับลูก
ผมแม่ลูกแรกเลยครับ
เต็มหยาเก่งๆนะครับกินหยาเป็น แต่ว่ายังยังไม่ได้ยานมเนาะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังกินนมครับ
อ่านะครับ สำหรับสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวก็มีมีให้เบิ่งอีกบ่หรือมีแม่ลูกซ้ำนี่
อันมีก็หูแล้วครับมันใครสนใจก็เอาให้แน่นั่น
เดี๋ยว โอ้โหมีแต่งัวผู้
นั่นกับบ้านกันได้ดอก
อ่าเนาะนี่เนาะงัว
เขาตลาดตลาดเปิดแล้วกัน
เอ่อแล้วรอตลาดเปิดนะครับเดี๋ยวนี้เอาแม่ลูก
ครับผม ครับผมแม่แม่ลูก
มาเปิดราคามาเปิดแบ่งซะก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ขอกำลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพอคุณสีเอิดไม่ไทยให้อีกอยู่ดอกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกำลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ